สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงแมวป่า 9 ชนิดที่พบในประเทศไทยครับ ชนิดแรกครับนั่นก็คือแมวดาวครับ แมวดาวเป็นแมวป่าที่พบได้ง่ายที่สุดในเมืองไทย มีขนาดเล็กใกล้เคียงกับแมวบ้าน แต่จะมีขายาวกว่าเล็กน้อยครับ มีลายจุดทั่วทั้งตัว อาศัยอยู่ในเอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียตะวันออก ในประเทศไทยพบได้ทั่วทุกภูมิภาค การที่พวกมันมีการกระจายพันธุ์อย่างกว้างขวาง
แมวดาว
ทำให้มีชนิดย่อยอยู่หลายชนิดด้วยกันครับ ชนิดย่อยที่พบในไทยก็คือแมวดาวอินเดีย ไพโอไนรูลัส เบงกาเลนซิส เบงกาเลนซิส สำหรับแมวดาวนะครับ ก็ได้มีการประเมินของบัญชีแดง IUCN เมื่อปลายเดือนธันวาคม 2021 จัดอยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่มีความเสี่ยงต่ำต่อการสูญพันธุ์ ก็ถือว่ายังมีจำนวนเยอะอยู่นะครับ ชนิดที่2ครับ นั่นก็คือแมวป่า หรือว่าในไทยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเสือกระต่าย มีรูปร่างคล้ายแมวบ้านครับ ลักษณะเด่นก็คือ มีหูแหลมยาวเป็นรูปสามเหลี่ยม และมีกระจุกขนยื่นออกมาจากปลายใบหูแลดูคล้ายกระต่าย มีการกระจายพันธุ์ที่กว้างขวางมากครับ ตั้งแต่ภาคเหนือของทวีปแอฟริกาจนเอเชียตะวันออก ในไทยพบอยู่แถบป่าภาคเหนือ เป็นสัตว์ที่พบตัวได้ยากชนิดหนึ่งในป่าเมืองไทยเลยแหละครับ เพราะเป็นพื้นที่จะว่าปลายสุดแล้วนะครับของเขตการกระจายพันธุ์ จะพบได้เยอะบริเวณประเทศอินเดีย โดยเมื่อปี 2560 ครับ มีการบันทึกภาพแมวป่าในไทยได้เป็นครั้งแรกในรอบ 40 ปี เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ การบันทึกภาพนี้ครับก็บันทึกโดยกล้อง Camera Trap นะครับ ผู้ที่บันทึกได้ก็คืออาจารย์ปริญญาพดุงถิ่น ตัวผมเองก็ถือได้ว่ามีความชื่นชอบอาจารย์เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ก็เป็น FC แล้วก็ได้กดติดตามอาจารย์ใน TikTok ด้วยนะครับ บัญชีแดง IUCN ครับ ประเมินแมวป่าว่ายังมีความเสี่ยงต่ำต่อการสูญพันธุ์ 3. แมวป่าหัวแบน สำหรับแมวป่าหัวแบนครับ ก็เป็นแมวป่าขนาดเล็ก ขาและหางสั้น หางมีความยาวประมาณ 13-17 เซนติเมตร ใบหูเล็ก ขนตามลำตัวสีน้ำตาลแดง มันมีรูปหัวที่ยาวและแคบครับ และหน้าผากที่แบนราบเหมือนกับชื่อของพวกมัน ระหว่างนิ้วตีนมีพังผืดเชื่อมเพื่อช่วยในการว่ายน้ำ เหมาะแก่การใช้ชีวิตริมน้ำ มีฟันแหลมคมและโยเข้าหาด้านในปาก เหมาะที่จะคาบเหยื่อจำพวกปลาและกบไม่ให้หลุดลื่นได้ง่าย และนั่นทำให้พวกมันเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำครับ โดยตัวเต็มวัยมีน้ำหนักประมาณ 1.5 ถึง 2.5 กิโลกรัม อาศัยอยู่บนเกาะบอร์เนียว เกาะสุมาตรา มาเลเซีย ในประเทศไทยเองครับ อาจจะพบเจอตัวได้ยากครับ เพราะไทยเองก็เป็นพื้นที่ปลายเขตการกระจายพันธุ์แล้วนะครับ ก็คือพื้นที่ป่าฮาลาบาลา ซึ่งแต่ก่อนเองก็เคยมีคนพบเจอตัวอยู่นะครับ แต่ก็ไม่เคยมีภาพหลักฐานยืนยันแต่อย่างใด โดยบัญชีแดง IUCN ก็มีการประเมินเมื่อปี 2014 คาดว่าแมวป่าหัวแบนมีประชากรอยู่ราว 2,500 ตัว จึงได้จัดไว้ในกลุ่มสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ และอยู่ในบัญชีหมายเลข1ของอนุสัญญาไซเตส ชนิดที่ 4 ครับนั่นก็คือเสือปลา เสือปลามีขนาดใหญ่กว่าแมวบ้านนะครับ มีรูปร่างอ้วนหนาบึกบึน ลักษณะภายนอกหลายอย่างครับคล้ายชะมด จึงมีชื่อชนิดว่าไวเวอรีน ซึ่งแปลว่าคล้ายชะมด และก็จะมีลายจุดที่คล้ายกับแมวดาว เสือปลามักอาศัยอยู่ในป่าละเมาะหรือพุ่มไม้เล็กใกล้น้ำ หนองน้ำที่มีพืชน้ำจำพวกกก หรือตามริมทะเล ป่าชายเลน และลุ่มแม่น้ำทั่วไป เสือปลามีขนสองชั้นครับ ซึ่งพัฒนามาเพื่อหากินกับน้ำโดยเฉพาะ ขนชั้นในสั้นเกลียนและแน่นมาก จนทำให้น้ำซึมผ่านไม่ได้ ทำให้ตัวของเสือปลาแห้งและช่วยรักษาความอบอุ่นเอาไว้ในขณะลงจับปลาในหนองน้ำ ขนชั้นนอกจะยาวซึ่งเป็นชั้นที่มีลวดลายและมันวาว อาหารก็จะพวกปลาปู หอย หนู นก และสัตว์ขนาดเล็ก ก็ถือว่าเป็นสัตว์ผู้ล่าชั้นบนสุดของห่วงโซ่อาหารในพื้นที่ชุ่มน้ำ เสือปลาพบได้ตั้งแต่ปากีสถาน อินเดีย เนปาล ศรีลังกา บังกลาเทศ พม่า ไทย กัมพูชา เวียดนาม และบริเวณเกาะชวาของอินโดนีเซีย ในประเทศไทยถิ่นอาศัยแหล่งสำคัญที่ใหญ่ที่สุดของเสือปลาก็คือพื้นที่ชุ่มน้ำ300ยอด ซึ่งตั้งอยู่ในและโดยรอบอุทยานแห่งชาติเขา300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญมากอีกที่หนึ่งครับนั่นก็คือบริเวณในเขตอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ที่เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยของเสือปลา ที่น่าเป็นห่วงครับก็คือบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำจะนะ หากมีการสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะขึ้น โดยผลวิจัยของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี มีผลวิจัยพบเสือปลาอยู่เพียง2แห่งเท่านั้นครับ นั่นก็คือในพื้นที่ชุ่มน้ำ300ยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ปัจจุบันเสือปลามีจำนวนประชากรลดลงครับ โดยสาเหตุสำคัญก็คือการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย บัญชีแดง IUCN ครับ จัดเสือปลาอยู่ในสถานะมีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ ประเมินเมื่อปี 2016 และอยู่ในบัญชีหมายเลข 2 ของอนุสัญญาไซเตส ชนิดที่ 5 ครับนั่นก็คือเสือไฟ เสือไฟชื่อสามัญนั่นก็คือ Asiatic Golden Cat ชื่อวิทยาศาสตร์ครับนั่นก็คือ Catopuma temminckii ซึ่งคำว่าเตมมิงกี้นี่นะครับ ถูกตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่กุดราชยาโกบเตมมิง นักสัตววิทยาชาวดัตช์ซึ่งเป็นผู้บรรยายลักษณะทางวิทยาศาสตร์ของเสือไฟแอฟริกาเมื่อปีค.ศ. 1827 เสือไฟครับก็ถือว่าเป็นแมวป่าขนาดกลาง มีลักษณะที่เด่นชัดครับนั่นก็คือ แต้มสีขาวกับขีดดำบริเวณแก้ม และเส้นจากหัวตาไปถึงกระหม่อม มีสีขนที่หลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลแดง น้ำตาลอมเทา ตลอดจนสีส้ม ไทยเราเองครับจะพบอยู่2สีก็คือสีน้ำตาลแดงและน้ำตาลออกเทาๆนะครับ เสือไฟส่วนใหญ่จะออกหากินในเวลากลางคืน สามารถปีนต้นไม้ได้ แต่ส่วนใหญ่จะหากินตามพื้นดิน อาหารครับก็จะเป็นพวกหนูนกกระต่ายป่าและสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็ก มีการกระจายพันธุ์อย่างกว้างขวางครับ พบตั้งแต่ภาคใต้และภาคตะวันออกของจีน เนปาล ภูฏาน บังกลาเทศ พม่า ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ในประเทศไทยเสือไฟมีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคครับ แต่ปัจจุบันพบเจอตัวได้ยากมากแล้ว เนื่องจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย และจากการที่พวกมันถูกล่าเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในทางด้านไสยศาสตร์ โดยเฉพาะเขี้ยวของเสือไฟครับ ที่เชื่อกันว่าเป็นเครื่องรางของขลังไว้ใช้คุ้มครองตัว รวมไปถึงการล่าเพื่อเอาหนังและกระดูก จึงทำให้เสือไฟมักตกเป็นเป้าหมายในการล่าอยู่บ่อยครั้งครับ ด้วยเหตุนี้อนุสัญญาไซเตสจึงจัดเสือไฟไว้ในบัญชีหมายเลข1 บัญชีแดง IUCN ครับ จัดเสือไฟไว้ในกลุ่มใกล้ถูกคุกคาม ซึ่งมีการประเมินเมื่อปี 2014 นะครับ ชนิดที่ 6 ครับ นั่นก็คือแมวลายหินอ่อน แมวลายหินอ่อนครับ ก็จะมีขนาดเท่ากับแมวบ้าน แต่มีหางยาวกว่าและมีขนที่หางมากกว่า หัวมีขนาดเล็ก กลมมน สีขนมีลวดลายเป็นแถบหรือลวดลายบนหินอ่อน ได้รับการอนุกรมวิธานโดยตัวอย่างต้นแบบเป็นตัวเมียที่ได้รับตัวอย่างจากประเทศไทย ด้วยความที่เป็นสัตว์หายากครับ เราจึงรู้จักพวกมันน้อยมาก แต่เป็นที่เชื่อว่าแมวลายหินอ่อนหากินกลางคืน อาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นหลัก ปีนป่ายได้อย่างคล่องแคล่ว จับกระรอก หนู นก สัตว์เลื้อยคลาน กบ และแมลงเป็นอาหาร แต่เมื่อปี 2564 ที่ผ่านมานี่เองครับ ก็ได้มีการถ่ายภาพของแมวลายหินอ่อนได้ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งช่วงที่ถ่ายได้ก็เป็นช่วงกลางวันนะครับ ก็จะเห็นว่าแมวลายหินอ่อนกำลังเดินอยู่บนพื้นดินนะครับ แมวลายหินอ่อนมีเขตการกระจายพันธุ์ตั้งแต่รัฐอัสสัมทางตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย เนปาล บังกลาเทศ ภูฏาน ตอนใต้ของจีน พม่า ไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย เกาะสุมาตรา และเกาะบอร์เนียว และไทยเองก็น่าจะมีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคครับ ไม่ว่าจะเป็นป่าแถวภูเขียวชัยภูมิ พื้นป่าภาคเหนือ กลุ่มป่าตะวันตก ไล่ลงมากลุ่มป่าแก่งกระจาน พื้นป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ และพื้นป่าฮาลาบาลา แต่ว่าปัจจุบันยังมีการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับแมวชนิดนี้อยู่น้อยครับ และยังไม่ทราบจำนวนประชากรที่แน่นอน เนื่องจากพวกมันพบเจอตัวได้ยาก ขณะเดียวกันป่าที่เป็นถิ่นอาศัยก็มีพื้นที่ลดลง ในประเทศไทยก็เป็นสัตว์ป่าสงวนนะครับ 7. เสือลายเมฆครับ เสือลายเมฆเป็นเสือขนาดเล็กครับ รูปร่างเตี้ยป้อม ขาค่อนข้างสั้น ขาหลังยาวกว่าขาหน้าอย่างเห็นได้ชัด อุ้งตีนกว้าง หางยาวมากและฟู หางยาวเกือบ 90 เซนติเมตร ด้วยรูปร่างสรีระแบบนี้ครับทำให้พวกมันเหมาะในการปีนต้นไม้ มีลายสีน้ำตาลเข้มเป็นดวงเหมือนก้อนเมฆขนาดใหญ่ทั่วตัว เขี้ยวยาว 3.8 ถึง 4.5 เซนติเมตร นับว่ายาวที่สุดในจำนวนเสือทั้งหมดในโลก อาหารได้แก่ลิง หมูป่า กวางขนาดเล็ก กระรอก โดยพวกมันสามารถปีนต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่วครับ และนั่นทำให้สามารถล่าลิงที่อยู่บนต้นไม้ได้ เสือลายเมฆสามารถแบ่งชนิดย่อยออกได้เป็น 2 ชนิดครับ นั่นก็คือ ไนโอเฟลิส เนบูโลซา สามารถพบได้ตามป่าเขาบนแผ่นดินใหญ่เอเชีย ตั้งแต่อินเดีย เนปาล ภูฏาน บังกลาเทศ จีน พม่า ไทย กัมพูชา ลาว เวียดนาม และมาเลเซีย มีการสำรวจของบัญชีแดง IUCN เมื่อปี 2020 คาดว่ามีประชากรราว 3,700 ถึง 5,580 ตัว ในปัจจุบันมีแนวโน้มจำนวนประชากรลดลง จึงจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์เปราะบาง หรือมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ชนิดย่อยที่ 2 ครับนั่นก็คือ เนโอเฟลิสเดียดิ หรือว่าเสือลายเมฆซุนดา พบได้บนเกาะสุมาตราและเกาะบอร์เนียวของอินโดนีเซีย มีการสำรวจเมื่อปี 2015 ของบัญชีแดง IUCN คาดว่ามีประชากรราว 4,500 ตัว ปัจจุบันมีแนวโน้มลดลง จึงจัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางหรือว่ามีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เหมือนกับชนิดแรก โดยแต่เดิมได้มีการแบ่งชนิดย่อยออกเป็น 3 ชนิดย่อยด้วยกันนะครับ โดยชนิดย่อยที่ 3 ก็คือเสือลายเมฆฟอร์โมซาพบได้ในเกาะไต้หวัน แต่จากการวิเคราะห์ทางพันธุกรรมโดยตัวอย่างจากขน เปิดเผยว่าเสือลายเมฆฟอร์โมซาไม่มีความแตกต่างจากเสือลายเมฆบนแผ่นดินใหญ่เลยนะครับ ซึ่งมีการพบเห็นเสือลายเมฆฟอร์โมซาเป็นครั้งสุดท้ายที่ภูเขาต้าอู่เมื่อปี 1983 จึงเชื่อว่าพวกมันได้สูญพันธุ์ไปจากไต้หวันแล้ว แต่เมื่อปี 2019 ได้มีนักสำรวจ2คนเล่าว่า เขาพบหนึ่งในเสือลายเมฆกำลังปีนต้นไม้อยู่ ก่อนที่จะกระโดดขึ้นหน้าผาเพื่อไล่ล่าแพะ ขณะอีกคนหนึ่งครับก็ได้พบเสือลายเมฆวิ่งผ่านรถของเขาไป ก่อนที่จะปีนต้นไม้และหายไปจากสายตา แต่ทั้งสองคนนี้ครับก็ไม่ได้มีหลักฐานแต่อย่างใด ภัยที่คุกคามอันดับหนึ่งของเสือลายเมฆครับนั่นก็คือการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย และอันดับรองลงมาครับคือการล่าเพื่อเอาหนังที่สวยงามของพวกมัน ซึ่งเป็นที่ต้องการในตลาดค้าขนสัตว์ในตลาดมืดสำหรับประเทศไทยเองครับ เสือลายเมฆสามารถพบได้ในป่าลึกทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ แม้ว่าจะเป็นสัตว์ที่หาตัวได้ยาก แต่เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ ได้มีรายงานพบเสือลายเมฆครั้งล่าสุด ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมจังหวัดอุบลราชธานี ชนิดที่ 8 ครับนั่นก็คือเสือดาว เสือดาวครับมีชื่อสามัญก็คือลีโอพาร์ด เป็นเสือขนาดใหญ่รองจากเสือโคร่ง มีน้ำหนัก 45-65 กิโลกรัม ลำตัวสีน้ำตาลอมเหลือง มีลายจุดสีดำเรียกว่าลายขยุ้มตีนหมา ส่วนมากจะออกหากินเวลากลางคืนครับ อาหารก็ได้แก่หมู กวาง ลิง นกยูง ลูกกระทิง ลูกวัวแดง แต่ถ้าเป็นกระทิงกับวัวแดงที่ตัวเต็มวัยก็อาจจะยากไปสักหน่อยนะครับ โดยเสือดาวจะตั้งท้องประมาณ 90-100 วัน ปกติจะออกลูกครั้งละประมาณ 2 ตัว ซึ่งในการผสมพันธุ์ของเสือดาวครับ ลูกเสือที่เกิดใหม่ในคอกเดียวกัน อาจมีลูกเสือได้ทั้งสองชนิดก็คือเสือดาวและเสือดำ สัดส่วนที่พบก็จะเป็นลูกเสือดาว 3 ตัว ต่อลูกเสือดำ 1 ตัว เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ มีนักท่องเที่ยวได้บันทึกภาพและคลิปวิดีโอครอบครัวเสือดำได้ที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ก็คือคุณกิติพงษ์งามจริง เป็นภาพของแม่เสือดำและลูกเป็นเสือดำทั้งสองตัว อันนี้อาจจะทำให้เรารู้ก็ได้นะครับว่า ถ้าแม่เป็นเสือดำ ลูกก็มีโอกาสสูงครับที่จะเป็นเสือดำ การที่เสือดาวกลายเป็นเสือดำนั้นครับ เกิดจากความผิดปกติของเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานิซึม ทำให้มีสีพื้นตามลำตัวเป็นสีดำ ถ้าสังเกตให้ดีครับก็จะพบว่าเสือดำก็มีลายเช่นเดียวกับเสือดาว เพียงแต่มองเห็นไม่ชัด แต่จะมองได้เด่นชัดถ้าอยู่ท่ามกลางแสงแดด เสือดาวมีการแพร่กระจายอย่างกว้างขวางครับ พบได้ทั่วไปในทวีปแอฟริกาใต้ รวมถึงบางส่วนของเอเชียตะวันตก เอเชียกลาง รัสเซียตอนใต้ อนุทวีปอินเดีย จนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียตะวันออก ในไทยพบตั้งแต่ป่าภาคเหนือ ล่าสุดพบที่ดอยเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเสือดาวเพศเมีย1ตัว ซึ่งถ่ายภาพไว้ได้เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ จากกล้องดักถ่ายภาพของสถานีวิจัยสัตว์ป่าดอยเชียงดาว นอกจากป่าภาคเหนือแล้วครับ ก็จะมีที่กลุ่มป่าตะวันตก ซึ่งพบมากที่สุดประมาณ 100-130 ตัว ต่อจากกลุ่มป่าตะวันตกก็ไล่ลงมาบริเวณกลุ่มป่าแก่งกระจาน ซึ่งปัจจุบันก็มีแนวโน้มของประชากรลดลงนะครับ โดยภัยคุกคามก็มาจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย จำนวนเหยื่อลดน้อยลง รวมไปถึงการล่าจากมนุษย์ โดยบัญชีแดงของ IUCN ครับ ก็ประเมินเมื่อปี 2015 จะอยู่ในกลุ่มเปราะบางหรือว่ามีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ ชนิดที่ 9 ครับนั่นก็คือเสือโคร่ง เสือโคร่งครับก็เป็นเสือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดครับ มีน้ำหนักมากถึง 260 กิโลกรัม มีกระลำตัวสีน้ำตาลเหลืองหรือเหลืองอมส้ม มีลายสีดำพาดขวางตลอดทั้งลำตัว ซึ่งลายเส้นนี้ครับก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มีการกระจายพันธุ์ตั้งแต่อินเดียไปจนถึงตะวันออกของรัสเซีย มีทั้งหมด 6 ชนิดย่อยด้วยกันครับ ก็ได้แก่เสือโคร่งไซบีเรีย เสือโคร่งเบงกอล เสือโคร่งอินโดจีน เสือโคร่งสุมาตรา เสือโคร่งจีนใต้ และเสือโคร่งมลายู ในไทยเองครับก็มีอยู่ 2 ชนิดย่อยครับ นั่นก็คือเสือโคร่งอินโดจีนกับเสือโคร่งมลายู เสือโคร่งอินโดจีนครับก็พบบริเวณพื้นป่าประเทศพม่าที่เชื่อมต่อกับกลุ่มป่าตะวันตกของไทย ในประเทศไทยเองก็ขึ้นไปจนถึงอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า ซึ่งกลุ่มป่าตะวันตกมีอยู่ประมาณ 80-90 ตัวนะครับ กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่มีอยู่ประมาณ 15 ตัว และพบอีกที่ก็คือกลุ่มป่าแก่งกระจานกุยบุรี ส่วนเสือโคร่งมลายูครับก็อาศัยอยู่ที่คาบสมุทรมลายูบริเวณประเทศมาเลเซีย ในไทยพบที่กลุ่มป่าฮาลาบาลาบางลาง ซึ่งในไทยเองก็คงมีไม่กี่ตัวนะครับ สรุปเสือโคร่งในไทยครับก็พบอยู่ใน 4 กลุ่มป่าด้วยกันนั่นก็คือประกอบด้วยกลุ่มป่าตะวันตก กลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ กลุ่มป่าแก่งกระจานกุยบุรี และกลุ่มป่าฮาลาบาลาบางลาง จากข้อมูลครับ คาดว่าในประเทศไทยเองครับมีเสืออยู่ประมาณ 148-189 ตัวสำหรับผมเองครับก็คิดว่าคงมีอยู่ประมาณ 150 ตัวนี่แหละครับ เพราะว่าการเพิ่มจำนวนของประชากรเสือโคร่งนั้นก็ถือว่ายากนะครับ ซึ่งเสือโคร่งแต่ละตัวก็มีอาณาเขตของใครของมัน ซึ่งเสือโคร่งก็อาศัยอาณาเขตที่อยู่กว้างมากครับ และพื้นป่าก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น รวมไปถึงปัจจัยของเหยื่อด้วยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าการเพิ่มจำนวนถือว่ายากเลยทีเดียวสำหรับบัญชีแดง IUCN ครับได้จัดเสือโคร่งเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ ภัยคุกคามของพวกมันก็มาจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย และการล่าจากมนุษย์นั่นแหละครับ ในไทยเราเองครับ ก็ได้มีสัตว์ตระกูลแมวป่าอยู่ด้วยกัน 9 ชนิดนะครับ ก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง 8 ชนิด ได้แก่เสือโคร่ง เสือดาว เสือลายเมฆ เสือไฟ เสือปลา แมวป่า แมวป่าหัวแบน และแมวดาว สัตว์ป่าสงวน 1 ชนิดครับ นั่นก็คือแมวลายหินอ่อน ในจำนวนเสือทั้ง 9 ชนิดที่พบในประเทศไทยครับ ในพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจาน มีรายงานพบเสือถึง 7 ชนิดครับ ยกเว้นเพียงเสือกระต่ายหรือว่าแมวป่า และก็แมวป่าหัวแบนเท่านั้น ไม่ว่าเสือตระกูลใดจะเป็นผู้ล่าชั้นบนสุดของห่วงโซ่อาหาร หรือกระทั่งผู้ยิ่งใหญ่ในการควบคุมประชากรเหยื่อภายใต้ในระบบนิเวศก็ตามครับ แต่พวกมันก็ไม่อาจหลีกหนีพ้นจากน้ำมือของมนุษย์เพียงไม่กี่คนที่มีความต้องการ ยื่นมือไปยุ่มย่ามด้วยความต้องการตอบสนองความเชื่อความโลภหรือเพื่อความบันเทิง อย่างเช่นกรณีของเสือดำ หากเราไม่ช่วยกันดูแลสัตว์ป่าและผืนป่าที่เป็นทรัพยากรเหล่านี้ไว้ครับ ในอนาคตคงจะเห็นพวกมันผ่านเพียงรูปภาพ สัตว์สตาฟในพิพิธภัณฑ์ หรืออยู่ในกรงบนพื้นที่ของสวนสัตว์เท่านั้น ครับนี่คือเรื่องราวของแมวป่า 9 ชนิดในประเทศไทยครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรครับ ก็คอมเมนต์แบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและกดติดตามกันครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ